ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation เครื่องดื่มโค้ก เอฟ บี ที
ค่ะกลับสู่เบรกที่สี่ค่ะ กิจกรรมเนอะพี่แชมป์ที่เราเพิ่งจัดไปที่แบบสำคัญมาก
Hug กับแชปกอดกับชัป่ปุยกอดการกุศลแชมป์จัดไป
นี อ่ามีคนกอดพี่แชมป์ด้วยนี่วันนั้น
บางคนก็บอกว่าไม่อยากกอดชัปปุยกอดแชมป์ได้ไหม
อืม
นี่
ได้
กอดได้หมดแล้วครับ
ฟังเสียงหรือได้
คือคือตราบใดก็ตามที่มีคนรักยังไงก็ดีนะฮะ
ค่ะ
ผมก็ได้กอดชัปปุยด้วยนะฮะ
อืม อืมหอมแก้มด้วย
ถูกต้องเฮ้ยไปไปไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยว
แบบทักทายแบบฝรั่งไง
คุณ เดี๋ยวคนดูตกใจเดี๋ยวให้เขาไปดูภาพกันดีกว่า
ที่เมืองนอกนะพี่แชมป์ยูก็เคยเห็นนะคะเดวิดเบคแฮมที่แบบว่าปฏิวัติวงการกีฬาที่แบบให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นอ่า
ถูกต้องคือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อังกฤษเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดโอลิมปิกส์เขาก็เลยจัดกิจกรรมไอ้พวกบูธสติกเกอร์
ค่ะ เออที่แบบเข้าไปในตู้เออ
อ่าเวลาเข้าตู้สติกเกอร์ไหนมันต้อง เธอต้องเป็นเซียนสติกเกอร์แน่
อุ้ยไม่เซียนหรอก
เขาบอกว่าวิวร้อยแอคไหนลองดูซิ สามสองหนึ่งทำหนึ่งสอง สาม สี่
พอแล้ว
ดูซิว่าได้กี่ท่า
พอแล้วนึกไม่ออก
สี่ ห้า หกเจ็ดแปด
พอแล้วแหละหนูก็สลับอยู่เท่านั้น
โอ้โหเก่งนะทำได้ตั้งแปดท่าคือเบคแฮมเนี่ยเขาก็ไปเซอร์ไพรส์คือในบูธถ่ายสติ๊กเกอร์เบคแฮมอยู่ดีก็เข้าไป
อ่า อ๋อแบบว่าคนไม่รู้อยู่เลยว่ามีเดวิดเบคแฮมในนั้น
อ่า เบคแฮมก็เข้ามาเซอร์ไพรส์ฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเนี่ยฟลอฟลอเรา Amazing Thailand อันนั้นได้แค่ถ่ายรูปผมเลยบอกว่าเราจะจัดกิจกรรมกอดการกุศล
อืม ธรรมดา ค่ะ อืมค่ะ
กฎกติกาก็ง่ายมาก
ค่ะ
แบงค์เท่านั้น
แบงค์เท่านั้น
คือแบงค์ได้กอดถ้าเกิดอยากหอมแก้มขอพันหนึ่ง
หนึ่งพัน
ซึ่งโอ้โหมีคนมา รอกันเป็นร้อยเลยนะฮะ
ใช่ต่อแถวยาวมาก
แล้วบรรยากาศวันนั้นจะเป็นอย่างไรผมดีใจมากเพราะว่าผมภาพที่ผมเห็นเนี่ย คือภาพที่จะเกิดขึ้นกับพระเอกนางเอกซูเปอร์ซูเปอร์ซูเปอร์สตาร์เท่านั้น
ใช่ส่วนใหญ่
แต่มาวันนี้รายการกีฬาของเราได้สร้างปรากฏการณ์ให้นักกีฬามี status หรือว่า
อืม
มีเขาเรียกว่ามาตรฐานอะ
มากยิ่งขึ้น
แบบซูเปอร์สตาร์
อืม
ฉะนั้นทุกช็อตเด็ดทุกความประทับใจในกิจกรรมซึ่งเราจัดขึ้น
ค่ะ
แชมป์
จัดไป
จัดไป อ่ะ โอเค wave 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 ไป รับบริจาคกอดนะครับ แบงค์เท่านั้นถ้าอยากหอมแก้ม หนึ่งพัน บาทครับเงินทั้งหมด จะไปช่วยเหลือเด็กเรื่องอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็สามารถ กอดชัปปุยได้กอดพิธีกรได้แต่นางงามได้แค่ถ่ายรูปนะครับขอบคุณทุกคนครับอ่ะจัดไป
จัดไป
และสำหรับตอนนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นแล้วกับกิจกรรมดีๆของอาจารย์แชมป์พีรพลฮะนี่คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Hug กะ Chap ครับผมวันนี้เราได้ guest พิเศษมานั่นคือชาริล ชัปปุยนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแฟนคลับของชัปปุยเนี่ยนะฮะมารอกันเยอะเลยทีเดียวนะครับที่ลานพาร์คพารากอนนะครับกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนอกจากคุณจะได้ใกล้ชิดกับชัปปุยแล้วเนี่ยนะครับนักฟุตบอลซุปตาของเรายังได้ร่วมทำบุญกันอีกนะฮะไปดูภาพบรรยากาศกันครับว่าวันนี้เนี่ยสาวๆจะกรี๊ดกราดชาริล ชัปปุยกันขนาดไหน
อะไรนะ
โอเคนะคะหลักฐานนะคะ
อ่ากอด อ่าได้เลยครับ
เชิญค่ะหนึ่งมาสิบวินะคะสิบ
เนี่ยแหละฮะคนต่อแถวยาวกันทีเดียว นอกจากชัปปุยแล้วนะครับวันนี้อาจารย์แชมป์ของเราน้องวิวก็ลงสนามด้วย อากาศค่อนข้างร้อนครับแต่ว่าชาริลรวมถึงแฟนคลับนี่นะครับก็ไม่บ่นแม้แต่น้อยครับหยอดเงินกัน เนี่ย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ เรียกได้ว่าการตอบรับดีมากๆกับกิจกรรมครั้งนี้นะฮะมาดูครับสาวๆแต่ละคนฮะที่อยากจะมาใกล้ชิดอยากจะมีฮักกับชาริล ชัปปุย ตั้งใจดูช็อตนี้ให้ดีครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอาจารย์แชมป์ของเราเนี่ยนะฮะกำลังจะทำอะไรแบงค์พันสามใบตามกฎกติกาแล้ว หนึ่งพัน เท่ากับหนึ่ง kiss อาจารย์แชมป์จะ kiss ชัปปุย Oh my god
ต้องกอดนานๆนะเอาตบมือตบมือ
สามใบนี่กี่ kiss สามใบ
สี่สามเคส
สาม kiss
สาม kiss คือต้องอธิบายนะครับว่าที่ยุโรปเนี่ยการหอมแก้มผู้ชายเป็นสิ่งปกตินะฮะ ผมรู้ว่าทุกคนอยากทำแต่เดี๋ยวผมเป็นตัวแทนทำให้แล้วกันนะฮะ อาชาริว มาขอขอตบมือให้เขาหน่อยฮะเขาอุตส่าห์มาช่วยงานวันนี้ อ่ะมาใส่ก่อน
โอเค
เดี๋ยวจะทำให้ดูเวลาไปเมืองนอกเขาทำกันยังไงนะฮะ อ่ะ
เดี๋ยวแล้วขออีกทีสามสามใบกี่ kiss นะ
สาม
สาม kiss
อ่ะชาริวกล้องพร้อมนะ
โอเค
อ่ะ เอออม
แม่เล่นเอาสาวๆแถวนั้นนะครับคุณผู้ชมครับตาร้อนเผาไปตามๆกันนะครับอิจฉาอาจารย์แชมป์ของผมละเซ หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นการเปิดทางให้กับชายแท้ชายเทียมชายไม่จริงจริงบ้างอะไรยังไงเนี่ยนะครับวิ่งกรูเข้ามาหาชาริลกันใหญ่เลยนะครับลองดูภาพนี้โอ้โหจัดเต็มจริงอ่ะ คุณผู้ชมครับนอกจากวันนี้เนี่ยจะมีสาวๆนะครับที่มาตามกรี๊ดความหล่อของชาริลชัปปุยเนี่ยนะครับก็มีแฟนคลับของทีมชาติไทยนะครับกับฟุตบอลของเราเนี่ยนะฮะที่ปีนี้ทำผลงานได้ดีเหลือเกินนะครับอยากจะมาถ่ายรูปคู่กับชาริลด้วย ลองไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าแบงค์สีเทามาแล้วสาวคนนี้จะได้เคสชาริลชัปปุยหรือเปล่า
ครับครับ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้มความชื่นมื่นนะครับทั้งชาริลเองทั้งพี่แชมป์ทั้งวิลรวมถึงทุกคนที่ลานพาร์คพารากอนนะครับตามไปส่งกันถึงรถเลยทีเดียวฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคและก็ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับฮักกะชับรับรองว่าครั้งหน้าแชมป์จัดไปจะมีกิจกรรมเจ๋งๆดีๆคูลๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหต้องขอบคุณนะฮะทุกคนที่ไปยืนรอคิวและชับปุยนี่หลังๆเนี่ย
อืม อ๋อ ร้อนไม่แต่แบบว่าทำให้ดูว่าวงการกีฬาเนี่ยมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นนะพี่แชมป์
คือเป็นซูเปอร์สตาร์มากหลังจากจบเนี่ยคือต้องต้องขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถให้น้องเขาอยู่นานได้เพราะว่าต้องพาน้องไปทานข้าวแล้วก็ต้องรีบส่งน้องเพราะว่าน้องต้องไปเอารองเท้าฟุตบอลและน้องต้องไปซ้อมบอลกับทีมสุพรรณอีกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม ทำหลายอย่างมาก อืม
ในเวลาผมคิดว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ยอดบริจาคนะครับสรุปแล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า บา
โอ้โหเย่พี่แชมป์แต่มีสงสัยนะ
ท
อีกห้าบาทมาจากไหนเพราะพี่บอกว่า <laughs> ให้เอาแบงค์ไม่ใช่หรอ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ อีกห้าบาทมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
อาจจะมีบางคนเขาอ๋อผมรู้แล้ว
อืม
คือพอเขารู้กฎไง เขาก็เลยบอกอ๋อ เหรียญไม่ได้เหรอเขาอาจจะเอาแบบแบงค์แล้วก็เอาเหรียญยัดเข้าไปมั้ง
ก็พันพันอืมแต่ก็อยากกอดไง
ไม่รู้แหละเออห้าบาทมาจากไหน
อืมก็ร่วมบริจาคกัน
และเดี๋ยวผมกับชาเรลจะปรึกษากันนะครับว่าจะนำเงินนี้คืนความสุขให้กับพี่น้องมหาประชาชนได้อย่างไรนะฮะ
อ่าส่วนช่วงหน้าพี่แชมป์
ช่วงหน้าคุณทำไมตาคุณเป็นประกายอย่างนั้นคุณวิวฮะ
เรื่องนี้เลย เรื่องกินกินเพราะพี่ชาริชัปปุยเนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบร้านอาหารแบบอิตาเลียน
ชอบทานพาสต้า
ถูกต้องเข้าทางอยู่เลยบอกว่า
วิวนี่ happy เลย
คือหนูเสนอหน้าไปตั้งแต่แรกนี่คือแบบ
<laughs>
ที่คือไม่ได้แบบว่าอยากกอดหรือไม่ใช่ไม่ใช่อยากไปกินพิซซ่าด้วยชอบกินแป้ง
อ๋อเพราะรู้ว่าชาริลอยากกินอิตาเลียนพี่อยากจัดร้านอิตาเลียนที่ดีที่สุด
ถูกต้องหนูก็เลยไปกับพี่ในวันนั้นอะ
ในบรรยากาศสุดหรูอาหารสุดนุ่มลิ้น
อ่า
คำถามที่ชาริลไม่เคยเปิดหัวใจคุยกับใครมาก่อน
ค่ะ
ผมถามเขาหมดช่วงหน้าทอล์กโชว์เต็มๆกับนักเตะที่ฮอตที่สุดในเอเชียณขณะนี้แชมป์
อืม จัดไป
จัดไป ยูเว่ จะทุ่มสี่สิบล้านบาทซื้อคุณไปเรื่องนี้จริงไหม
จริงครับ
เฮ้ย